สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ Last City อี พี สามครับ โอเค วันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยการทำ quest ก่อนเลยนะครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันทั้งนั้นนะครับ ผมจะเริ่มด้วยการทำ quest โดยการเราจะไปบูชา Last City กันก่อนเลยนะครับ เป็นอย่างแรก โอเค มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากนะครับ อันนี้ ฉะนั้นเราจะต้องทำมันเป็นอันดับแรกครับ ทางก็ค่อนข้างเหมือนเดิมครับ ขึ้นยาก ซึ่งผมเก่งไงครับ ผมเลยขึ้นมาได้ โดยที่มีชีวิตรอดกลับไปนะครับ มา โอเค บูชา มาดูกันนะครับ ว่ารอบนี้ผมจะได้เป็นของอะไรนะครับ ผมอาจจะได้ไวเบเนียมก็ได้ครับทุกคน เป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่าผมมาของจริง ไวเบเนียมของแท้ครับทุกคน <laughs> ผมโคตรตึงอ่ะ เพราะว่าผม วันนี้ผมจะลองใช้ทางลัดในการกลับดูนะครับ ว่ามันจะ work กว่าทางปกติหรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับว่าทางลัดของผมเป็นยังไง นี่ครับ เราลงเส้นนี้เลย ทางตรง เนี่ยเขาพยายามเอาล้อลงก่อนครับ แค่นี้เราก็จะไม่คว่ำครับ ไม่ยากนะ ไม่ครับทุกคน จริงๆนะมันเป็นแผนของผมครับ จริงๆอ่ะ ผมอ่ะกะว่าจะกลับในเมืองไวๆครับ แล้วผมจะทำ quest ครับ แล้วผมทำ quest แล้วไปส่ง quest ของเราคือการปั๊มยา ซึ่งใน อี พี ที่แล้วเราได้ยามาจากไอ้หนุ่มคนนั้น โอ้โห ผมกะจะมาปั๊มอยู่แล้วครับทุกคน ผมกะจะทำ quest อยู่แล้ว เนี่ยเราปั๊มหนึ่งอันเราได้คืนมาห้าอัน โอ้โห มันเป็นแผนครับ จริงๆมันเป็นแผนนะ ผมไม่ได้แบบตายนะ จริงๆอ่ะ มันเป็นแผนที่เราจะต้องเนี่ยเห็นไหม พอทำ quest เห็นไหม เราได้ quest มาเยอะแล้วเห็นไหม เราได้ส่ง เป็นไง ฉลาดปะ โอ้โห หัวสองร้อย ไอ คิว ครับทุกคนจริง โอเคครับ เดี๋ยวผมไปทำ quest ต่อไปนะครับ คือผมทำมานิดนึงแล้วนะครับ ก็มันเลยเหลือแค่ประมาณไอ้ปั๊มยาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ Last City แล้วก็เก็บองุ่นครับ เป็นอันสุดท้ายแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็เหลือแค่องุ่นแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บองุ่นเสร็จ แล้วเราก็จะไปส่ง quest กันนะครับ รับของ มันก็จะได้ยา ได้นู่นนี่นั่นด้วยนะครับ แล้วเราได้ยามาห้าอันเนี้ย เราสามารถสานต่อได้ครับ ได้ยามาห้าอัน พอวันต่อไปปั๊บเรามาทำ quest เราปั๊มยาหนึ่งอัน เราก็ได้มาอีกห้าอัน อย่างน้อยเราทอนนะครับ เหมือนเป็นการทอนอะแบบคุ้มค่าครับ ผมบอกเลย แต่ quest อย่างอื่นเราน่าจะยังทำไม่ได้นะครับ จกสายฟงสายไฟมันน่าจะต้องเป็นเซิร์ฟหนึ่งใช่ไหม ใครพอมีความรู้ไหมครับ ว่าทำงานดำเซิร์ฟหนึ่งใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะ เท่าที่ผมฟังมา ถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับ ผมกลับเข้ามาในเมืองแล้วครับ ทุกคน ผมจะมาส่ง quest กันนะครับ แล้วเราจะได้ไปฟาร์มเหมืองกัน ผมอยากได้ black glass ครับ มันจะต้องใช้เหมือง ใช้เหล็ก ใช้อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเราจะ โอ้โห ผมเป็นอะไรกับเสาวะทุกคน คือผมหามทุกเสาเลยนะจริงๆ
โอ้ my god เก็บดีนะรถไม่เยอะ โอ้โห แต่รถ แต่รถแต่รถเยอะ
โอเค เราถึงแล้ว ตรงนี้นะครับ เป็นจุดส่ง quest นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเราคนที่จะต้องมาตรงนี้ทุกวันนะครับ เพื่อ
จะพังเราแล้วนั่น
มาส่ง quest แล้วก็จะได้ของตอบแทนที่ค่อนข้างคุ้มค่า
รับก่อนเลย
โอเค vibranium vibranium รู้สึกว่าจะเอาไปทำของอะไรได้สักอย่างแน่ๆผมผมมีความลางสังหรณ์ว่ามันแบบมันจะเป็นของดีราคาสูงครับ โอเค เรารับให้หมด เนี่ยครับ เราได้เพนมาแล้ว เห็นไหม มันสามารถทอนได้ครับ ถือว่าหนุ่มคนนั้นเขาแบบช่วยเรานะครับ ให้เราสามารถทำ quest ในได้ทุกๆวันต่อไปได้นะครับ
ว้าว
ต้องขอบคุณพี่ชายคนนั้นจริงๆ โอเค ก่อนผมจะไปนะครับ รถผมมันดับครับทุกคน
สวย
ผมขอซ่อมก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเราต้องทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ
โอ้โห
หรือผมเป็นชายที่โชคไม่ดีที่สุดในโลกครับทุกคน ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบจะตายวันตายพรุ่งอะครับ รู้สึกเหมือนแบบทำอะไรก็ใกล้ตายอะครับ <laughs> ไม่รู้ผมได้กลิ่นแบบนั้นอะ ลงน้ำสินะ ว้า my god <laughs> เป็นอะไรไหมครับ เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร แต่รถไปแล้วนะครับน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้สเก็ตบอร์ดเอา
โอ้โห จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ครับ ผมผิดไหมครับทุกคนที่ผมมาจอดรถซ่อมตรงนี้ หรือว่าผมไม่ควรจอดซ่อมตรงนี้เราควรไปหาจอดที่อื่น แต่ผมว่าผมก็จอดถูกฝั่งนะครับ เนี่ยเป็นทางออกใช่ไหมฝั่งขวาเนี่ยใช่ไหมเพราะเราขับรถเลนขวา ผมก็มาจอดริมฝั่งขวา หรือว่าผมควรไปหาที่จอดที่อื่นครับ ผมผิดไหมครับทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ตัวเองนะครับ แล้วผมจะไม่ทำอีก ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ พี่สาวพี่ผมขอโทษนะครับพี่ ชีวิตวนเวียนอยู่กับโรงพยาบาล ลูกค้าประจำวะนี่ โอเคครับ หลังจากที่ผมเติมเลือดเรียบร้อยครับ ผมมีความคิดว่าผมจะมุ่งหน้าไปเมืองครับ ผมรู้สึกว่าผมอยู่ในเมืองแล้วผมอันตรายครับ ชีวิตผมมันจะถึงฆาตเอาครับ โอเค อย่างน้อยผมก็ปลอดภัยจนมาถึงเมืองครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บรถแล้วก็ลงไปฟาร์มเหมืองกันต่อเลยนะครับ คือช็อตนี้ครับ ผมขออธิบายครับทุกคน ผมอะกดไมค์พูดแล้วนะครับ เพื่อขอโทษเขานะครับ แต่ผมลืมกดเปิดไมค์ตัวเองครับ เนี่ยครับ ทุกคนสังเกตขวาล่างครับ คือผมกดไมค์พูดแล้วครับทุกคน แต่ผมลืมเปิดไมค์ตัวเองครับ มันเลยไม่มีเสียง ขอโทษนะครับพี่สาว ขอโทษครับ ขอขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ โอเค หลังจากขอโทษขอโพยกันเสร็จนะครับ ผมตัดสินใจจะมาทำเหมืองกันต่อนะครับ มันจะต้องเก็บอีกเยอะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนผมเก็บเสร็จดีกว่านะครับ ทุกคน มันน่าจะน่าค่อนข้างนานเลย หลังจากเก็บตรงนั้นเสร็จครับผมเลยกะว่าจะมาเก็บเหล็กต่อเลยนะครับ
จะให้ฟาร์มเหล็กหน่อยละกัน
มันจะได้ต่อเนื่องเลยนะครับไม่เสียเวลา
แต่ต้องใช้หมด ปุ๊บมันจะได้ทีเดียวเลยครับ เอาเลยอ่ะ มันเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะ
โอเค ทางเหล็กนี้ก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะเก็บได้แต่ละอันนะ โคตรเหนื่อยครับ ของเหมืองเนี่ยผมบอกเลย เป็นอะไรที่เหนื่อยกว่างานขาวอีกผมว่านะ ไม่ หรือไม่พอคิดดีๆมันก็อาจจะเหนื่อยพอๆกันก็ได้ครับทุกคน แต่มันเหนื่อยจริงๆครับในการฟาร์ม ขอทุกคนเข้าใจด้วยครับ โอเค เจอกันใหม่ตอนผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมจี้เหล็กเสร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปโพก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเสร็จปั๊บเราก็จะไปโพ copper กันนะครับ แบบต่อเนื่องกันเลย โพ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 โอ้โหจุดโพโคตรไกลโคตรดีอะต่อไปก็เป็นเหมืองครับ เราจะต้องมาโพ copper กันครับทุกคน เราจะได้มีแร่ไปทำ black glass กันนะครับ รู้สึกว่ามันจะต้องใช้เยอะระดับหนึ่งเลยนะ
แม่ผมเป็นคนดี พี่ชาย พี่ชายพูดไม่ได้ยินเลย
แม่เป็นคนดีงั้นเหรอ คือโปรโมทแม่ตัวเองให้หนุ่มจีบ ไม่ธรรมดาจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้
พักยุ่งเรื่องชาวบ้านแป๊บหนึ่งแล้วเราก็มาโพเหมืองกันต่อ ไปกันต่อ อีกนานครับ ผมบอกเลยว่าตรงเนี้ย แล้วหลอดอาหารผมมันจะหมดแล้วด้วยนะทุกคน
คือผมอธิบายเลย ผมไม่ต้องพากแล้วช็อตเนี้ย ก็คือผมโพเหล็กจนตาย พอ copper อะ เนี่ยร้อยห้าสิบอันพอดี แล้วผมก็ตาย แหละ ผมก็เลยต้องมารีโหลด ไม่งั้นก็ไม่รอด
อย่าใช้แค่คำว่าไม่รอดครับ เมื่อกี้คือมันไม่เหลือเลยครับ มันไม่รอดไปแล้วครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่รอด มันไม่รอดไปแล้วครับ มันไปโผล่ลงมามาแล้วรอบหนึ่งแล้วผมก็มาถึงตรงนี้ โอเค ทรมานครับ โอเค เรากลับไปทำหน้าที่ของเราต่อดีกว่าครับ ทรมานจัดๆ ก่อนไปผมก็ไม่ลืมที่จะแวะมาเติมเลือดนะครับ หลังจากเราเติมเลือดเสร็จแล้วเราค่อยไปทำเหมืองหรือว่าไปทำอะไรของเราต่อนะครับ แต่ละคนมีเลือดเต็มไหมนะเพราะว่าการขับรถคันนี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับทุกคน
อย่านะ เฮ้ย
ผมพูดไว้เลย
ความจริงนะหนุ่ม อย่านะ น้ำมันที่นี่แพงอยู่นะ พูดถึงนะ ดูดิ มันขึ้นอย่างไว น้ำมันขึ้นอย่างช้า ค่าครองชีพสูงนะครับเนี่ย
ในที่สุดผมก็มาถึงเหมืองโดยสวัสดิภาพครับทุกคน ดูสิเลือดผมไม่ลดเลยสักแอะ ผมบอกเลยว่าอย่างน้อยวันนี้ผมก็มาถึงโดยที่ผมตายปะวะ ก็ตายนี่หว่า วันนี้ผมก็ตายนี่หว่า ตายไปรอบนึงนะครับ แต่มันไม่ได้อัดนะครับ อัดไม่ทัน นั่นแหละครับ โอเค ผมขอทำเหมืองต่อก่อนละกันนะครับทุกคน สามร้อยก้อน แล้วเดี๋ยวผมมาอีกรอบนึงตอนเห็นเต็มร่างกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันครับ ผมกลับเข้ามาอีกรอบครับ หลังจากที่ขุดเสร็จ โอเคเอาทำไมมันเบิกรถไม่ได้ครับทุกคน ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างครับ คือฝากรถไว้แล้วไปทำเหมือง แล้วก็มันเบิกคืนไม่ได้
คุณไม่ได้อยู่บนรถเอี่ยงวะ ก็สิเบิกรถเนี่ย จะไปอยู่บนรถได้ไงล่ะ จะเบิกรถเนี่ยน้องโอ้ อะไรอ่ะ
โอเคครับผลสรุปคือผมต้องวิ่งกลับครับผม ไปเราวิ่งกันดีกว่าอุ้ย
ไปไปไปด้วยได้ไหมครับพี่ชาย
รอดตัวไปครับที่เราได้คนใจดีมาส่งถึงพาวเลยเขาใจดีมากและเขาไม่พูดกับผมสักคำเลยครับแต่เขาเป็นคนดีมากก็ขอบคุณพี่ชายมากนะครับถ้าฝากมาเห็นคลิปนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยภารกิจเราต่อนะครับ ระหว่างก่อนที่ผมกำลังจะไปขึ้นเพื่อไปบูชา Last City ครับผมเห็นเหลือบตามาเห็นอะไรไม่รู้ครับแวบๆตรงนี้ผมก็เลยอยากจะแวะมาดูสักนิดนึง ว่ามันคืออะไร อ๋อมันคือแร่เหรอครับทุกคนแล้วผมเก็บได้ปะ ไหนดูหน่อยสิ เอ้ามันเก็บไม่ได้ครับมันน่าจะต้องใช้บัตรอะไรสักอย่างใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่ามันใช้อะไร ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันที่จะสามารถเก็บอันนี้ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นไปบูชา Last City กันต่อ กว่าจะขึ้นมาถึงด้านบนแล้วก็เหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียวแต่ก็ยังมีชีวิตรอดขึ้นมาถึงครับโอเคเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไร ขอเป็นไวเบเนียมแล้วกันรู้สึกว่ามันจะหายากที่สุดแล้ว อันอื่นมันอาจจะพอได้อยู่นะแต่ไวเบเนียมน่าจะต้องหาได้จาก quest อย่างอย่างเดียวอ่ะ Diamond อีกแล้วหรอ โพเหมือนแป๊บเดียวก็ได้แล้วน้องไม่เอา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  diamond โอ้ยอันตรายเมื่อกี้เกือบเกือบจะไปสวรรค์ชั้นเจ็ดบอกเลย โอเค step เดิมครับลงทางลัดไวที่สุดทางนี้แหละอุ้ย เอ้ยเอ้ยไวไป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  มันมันเบรกไม่อยู่แล้วครับมันเบรกไม่อยู่แล้วผมพยายามเบรกอยู่รถควันขึ้น พังแบบนี้พังเนี่ยอันนี้คือมันพังแล้วนะอันนี้คือมันพังแล้วนะ เนี่ยคือมันพังแล้วแต่แค่มันยังไหลอยู่ รอดไหมนี่ ชีวิต ถึงคาดปะนี่ โอเค เนี่ยเนี่ยมันขับไม่ได้ละมันพังแล้วครับ เราคงต้องวิ่งงั้นหรอ ไกลมากเลยนะน้องชาย
โคตรสวย ไปไงวะนี่ทีนี้ โอ้วิ่งลงไกลมาก ทางที่ใกล้ที่สุด โอ้โห ตรงเนี้ย โอ้ my god เอ้ยเอ้ย ไม่ทันขาดคำ
สองวิเท่านั้นจากเมื่อกี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าพ่อโรงพยาบาลกลับมาแล้วครับ เจ้าพ่อโรงพยาบาลกลับมาแล้วครับ ที่ที่คุ้นเคยนะครับ โอเค คือทุกคนเบื่อฉากโรงพยาบาลกันไหมครับ ถ้าถ้าเบื่อบอกผมได้นะครับ ผมจะได้เอาออกให้นะครับ โอเค อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เสร็จแล้วผมก็ออกมาพาวครับ แต่ผมพาวไวไปหน่อย ผมไม่รู้ครับว่าเขาพาวอยู่ ผมก็เลยกดพาวไปครับ แล้วมันก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ขอโทษทีครับพี่ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมตระหนักได้ครับ จากเหตุการณ์เมื่อกี้ว่าเราควรมีกล่องซ่อมไว้ ผมก็เลยมาร้านค้าครับ เพื่อจะมาซื้อกล่องซ่อม แต่ผมเลื่อนลงไป แล้วผมเห็น เอ้า เพียนมันมีขายนี่ ในร้านค้าทั่วไปเลยราคามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น คือเราคิดว่ามันต้องคราฟมาตลอด เพราะว่า เออ คือบางที่ที่เล่นอ่ะ คือเพนมันต้องซื้อไปในราคาที่แพงมาก แล้วก็แบบ หรือว่าที่ชุบอย่างเงี้ย มันต้องใช้ของเหมืองคราฟ แต่ที่นี่มันซื้อได้เลย ผมก็เลยแปลกใจครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อมา ซื้อกล่องซ่อมมาห้าอันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแวะไปโพเหมืองก่อนละกัน สักสักหน่อยละกันนะครับ หลังจากที่เราขุดมาแล้ว เราก็ต้องเอาไปโพนะ โอเค ไป คือผมไม่ชอบเลยอะ เวลาใส่หมวกนี้แล้วมันแบบมันน่ารักอะ แล้วคือเวลาใส่หมวกกันน็อกไปมันแบบ มันไม่เท่อะทุกคน คือก่อนนี้เราแบบไม่ใส่หมวกแล้วใส่หมวกกันน็อกมันยังโอเคไง แต่พอเราใส่หมวกนี้แล้วมันแบบ ใส่หมวกกันน็อกแล้วมันไม่เท่อะ ผมว่านะ ใครคิดเหมือนผมบ้างครับ โอเค ผมขอโพเหมืองแป๊บนึง จากนั้นผมก็มุ่งหน้ามาองุ่นครับ เพื่อมาทำ quest ต่อไป นี่น่าจะเป็น quest เกือบสุดท้ายแล้วมั้ง แล้วก็เหลือปั๊มยามาครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ผมขอไปเก็บองุ่นก่อน หนึ่งอันก็พอครับ เราแค่มาทำ quest เฉยๆ เพราะว่าอันเก่าผมก็ยังไม่ได้เอาไปโพลเลยนะ รอบหน้านี้ต้องโพลนะ เพราะว่าจะได้เอาไปขายด้วย แล้วก็มันจะได้ทำ quest ต่อได้นะครับ ไป แต่รอบนี้เอาไว้งี้ก่อนละกัน ขี้เกียจเนาะ ไปแล้ว เจอกัน ไม่เฟน โอ้ย อะไรเนี่ย รถรถเป็นไรอะ โอเค เดี๋ยวเราไป quest ต่อไปกันเลยนะครับ เหลืออะไรอีกปะ คือเหลือเหมืองครับ เออ รู้สึกจะเหลือเหมือง เดี๋ยวผมต้องไปทำเหมือง แล้วผมก็หันมาเห็นครับว่าข้าวตัวเองมันเหลือน้อยมาก คือถ้าเก็บเหมืองสามร้อยอันเนี่ย มันต้องค่อนข้างนานแน่นอนครับ คือมันมี quest ให้เก็บเหมืองครับ แต่ผมแบบกะว่าจะเอาให้เต็มไปเลยอะไรเงี้ย มันจะได้ทีเดียว
ฮัลโหลครับพี่สาว
ครับว่าไงครับ
พี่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 พอจะมีข้าวขายให้ผมไหมครับ
ข้าวนอกแลนด์เหรอครับ
ใช่ครับ
เอ่อพี่เอากี่จานครับ
พี่เอาเอามาอันเดียวก็ได้ครับผมกำลังจะตุยแล้ว
โอเคครับได้ครับแป๊บนึงนะ
เหี้ยโอ้ โอ้ ถ้าจะซื้อข้าวอารมณ์รุนแรงนะพี่สาวน้อย โอ้ my god อารมณ์รุนแรง ฉุนเฉียวนี่ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ จะมาขอซื้อข้าวต่อ
คือข้าวมันราคาเท่าไหร่ครับทุกคน คือผมไม่รู้ พี่สาวเขาขายให้ผม เก้าพัน ราคามันราคานี้หรือเปล่าครับทุกคน คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมไม่รู้เลยว่าราคามันเท่าไหร่ข้าวนอกแลนด์ แต่ผมแล้วก็ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคราฟยังไง แต่เหมือนว่าเขาจะคราฟให้ผมสดๆเลยมั้งนะเขาวิ่งไปที่ตู้ น่าจะใช่นะครับ โอเค เรายืนรอตรงนี้แล้วกัน โอเค หลังจากเราซื้อข้าวเสร็จ เราก็จะโซยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปทำเหมืองต่อ ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มแค่ไหนอ่ะ มันเต็มเลยปะ หรือว่าไม่เต็ม ผมไม่เคยเหมือนกัน แต่มันกินไวอยู่นะ แต่หรือว่ามาม่าไวกว่าวะ ผมไม่เคยสังเกตเลยนะครับ โอเค อ๋อ มันไม่เต็มนะ มันไม่ได้แบบทีเดียวเต็ม แล้วผมเห็นคนวิ่งมาตรงนี้เยอะ ผมเลยวิ่งมาดูครับว่ามันคืออะไร อ๋อ มันได้ของด้วยครับ แต่แบบอันล่างมันเหมือนจะรับไม่ได้ มันน่าจะต้องเติมใช่ไหมครับ มันแล้วมันเติมเท่าไหร่ ใครรู้บอกผมหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อย แล้วผมก็ไปแวะถามคนที่เรเบลมาครับว่ากล่องมันเอาไว้ใช้ทำอะไร ไอ้กล่องอาวุธอะ เขาบอกว่าต้องไปคราฟเหรียญเฟล ก็ไปตีอาวุธ ซึ่งผมคำนวณแล้วมันยุ่งยากมากครับ ผมเลยกลับมาขุดเหมืองดีกว่า ช่างมันละกัน ผมว่าตีสวิตช์เบสน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วผมก็เบิกรถออกมาครับ แต่ผมเห็นว่าควันมันขึ้น ผมเลยจะต้องจอดซ่อมครับ ผมสงสัยมากเลยครับว่าทำไมเบิกรถออกมาแล้วมันถึงควันขึ้นนะครับ คือผมก่อนมาผมก็มันก็ว่ามันไม่ได้พังนะ
มันพังได้ยังไงอ่ะ ตอนมาไม่เป็นไร ตอนจะไปเป็นเฉย ไอเราก็งง
แล้วระหว่างเราจะไปโพเหมืองนะครับ ผมเห็นหลอดว่ามันค่อนข้างลดไปเยอะแล้วนะครับ ผมเลยตัดสินใจว่า โอเค แวะแลนด์นี้เพื่อรีหลอดก่อนแล้วกันนะครับ มันจะได้แบบทีเดียวเนาะ ไวๆหน่อย มันจะได้แบบไม่เสียเวลานะครับ ต้องแบบกลับมานั่งรีหลอดอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ โอเค งั้นเราแวะแลนด์คาสิโนเพื่อรีหลอดให้มันเสร็จๆไปนะครับ กินมาม่า ต้มมาม่า อาบน้ำ ทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปกันทีเดียว เพราะผมจะต้องไป น่าจะต้องทำเหล็กด้วยนะ แล้วก็ต้องไปโพของ copper ด้วย มันก็เลยน่าจะค่อนข้างนานนะครับ เรารีโหลดก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการ save เพราะผมตายแล้วมันแบบ มันเวลาเราไปเกิดลงมานะค่ามันไม่เพิ่มอ่ะ มันแบบทำให้เราลำบาก เสร็จแล้วผมก็แวะมาโพเหล็กก่อนนะครับ เพราะว่าเหล็กในตัวเรามีอยู่แล้ว หลังจากเก็บรอบที่แล้วมันได้สองร้อยอันใช่ไหม ที่ผมบอก แล้วก็มันได้ เอ่อ โพได้ไปแค่ร้อยอัน เอามันได้แค่ห้าสิบชิ้นในตัว ก็เลยสามารถโพได้สองรอบ โอเค
แล้วเจ๊ก็น่าครับไม่ได้โอ้เสียงโคตรดังกันในเนี้ย
เสร็จแล้วผมก็ go to the เมืองครับ เพื่อมาโพ copper ให้มันเสร็จๆไปนะครับ ซึ่งคนเยอะมากครับที่นี่
อู้คนเยอะมาก ขอด้วยครับ ขอด้วยครับ ขอเบียดด้วยครับ และไหนๆก็มาเหมืองแล้วนะครับ ผมเลยแวะมาดูรีเบลล่างนะครับ ว่า black card มันใช้อะไรบ้าง ซึ่งมันใช้ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อย เลย ซึ่งเราไม่ได้ทำงานขาวเลยครับ ทำให้เรามี อี เอ็กซ์ พี อยู่แค่ แปดสิบ เอง ฉะนั้นผมว่าเราต้องไปทำงานขาวบ้างนะครับ แบบเก็บองุ่นอะไรอย่างงี้ พูดแค่นั้นแล้วก็เดินจากฉันไป ปล่อยรถกูโดนอะไรทับอยู่ตรงนี้ ไม่ช่วยหน่อยเลย โอเค ช่วยตัวเองก็ได้ โอเค สุดยอดมากพ่อหนุ่มเอ้ย รถพังแล้ว ไอ้หนุ่ม รถมันพังเนี่ย เอ็งไม่กลับมามองข้าหน่อยหรอ ไหนหันกลับมามองหน่อยสิ ไม่มองเลยไปเลยไปไวเลย สงสัยจะรีบน่าดูหลังจากไปเลเวลล่างเสร็จ ผมก็เลยตัดสินใจแวะมาที่ส่ง quest เพื่อมาส่ง quest ก่อน เอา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 รถเป็นไรอ่ะ เฮ้ย คือหัวรถมันเข้าไปแล้ว แต่ท้ายรถมันไม่เข้า
เดี๋ยวรถกูเป็นอะไรเนี่ย
เข้าไปตรงนี้ครึ่งลำเหรอผมจนปัญญาครับ ผมว่าผมต้องไปเรียกให้คนมาช่วยละ ผมไม่รู้ว่าเขาเห็นมุมมองเดียวกับเราหรือเปล่า แต่รถผมมันติดอยู่ตรงเนี้ย โอเค ผมไปให้เขามาช่วยก่อนแล้วกัน เรียบร้อยขอบคุณมากครับพี่ชายเสร็จปั๊บผมก็ได้มาส่ง quest ครับ แล้วก็ปั๊มยาด้วยเพื่อเอาอีก quest สุดท้ายนะครับ เราก็จะได้ยามาเพิ่ม เราก็ไม่ต้องไปซื้อยาเองนะครับ ทำ quest เรื่อยๆ ชิวๆ แล้วผมก็ go to เรือเมืองอีกรอบครับ ผมว่าเราต้องใช้อันนี้ไป ผมอยากตีไอ้เบ็ดทองอ่ะ เออ ใช่ทุกคน ผมไม่อยากเติม เขาบอกว่ามันสามารถตีได้นะครับ โอเค งั้นผมจะทำเหมืองเรื่อยๆ แล้วก็ไปตีทีเดียวนะ มันจะได้แบบ มันได้ feel หน่อย ผมชอบการตีทีเดียวมากกว่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว อี พี หน้าอยากให้ผมทำอะไรหาเงินหนอ หรือว่าฟาร์มงานข่าวก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนช่วงนี้อาจจะทำเหมืองบ่อยหน่อย ผมอยากตีเบ็ด ถ้ามีเบ็ดก็สบายหน่อยนะครับ ไปละ